สวัสดีครับอยู่กับผม เดลเลอร์เกมเมอร์นะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมนะครับผมเมื่อกี้นี่ลดเสียงไปนิดนึงคือเสียงมันดัง นะครับเลือกที่จะไปปฏิบัติการครับผม เลือกแล้วคือเกมนี้มันเป็นเกมที่ออฟไลน์แล้วค่อนข้างสนุกนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่ รีวิวเกมครับเอาละครับได้เวลาลงจรวดไปยิงล่าซอมบี้ ฮึบ นี่ครับมากับเพื่อนครับนี่ครับเริ่มเล่นครั้งแรกก็จะมีการสอนครับผม นี่มีเลงด้วย ขอแพ้ครับมีเช็คเลื่อนขึ้นนิดนึงครับผม นี่ครับยิงแต่ ในแรกๆนี่ก็เข้าวงไปยิงกับแม่เลยนะครับโอ้โห นี่ครับ เอาละครับ reload แม็กครับกระสุน เอาละครับเก็บไปหมดแล้วครับจังหวะนี้เราก็เดินต่อไป เดินต่อไปครับเก็บเหรียญ คือแล้วก็ไปเพื่อยิงก่อนครับ ยิงแตรแตรแตร คือถ้าเสียงขึ้นจมูกก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าพอดีว่ามีปัญหาเรื่องค่อนข้างไม่ค่อยสบายครับ เสียงอาจจะตันจมูกตัวที่ว่าผมเป็นคนลิ้นไก่สั้นนะครับก็ต้องขออภัยจริงฮะ ตอนนี้ยิงเข้าไปแล้วหลบนี่ครับสเต็ป พอเริ่มเล่นเป็นนี่คือโคตรผิวครับผม ก็ยิง ไปเรื่อย แล้วก็ ผมว่า ยิงหาไปเรื่อยครับตอนแรกก็เล่นไม่เป็นหรอกภารกิจคืออะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเกมนี้มันเป็นเกมแบบ open ครับไม่เปิดครับแต่ว่ามันจะมีภารกิจ ให้เราต้องทำแต่ละด่านแต่ละด่านซึ่งเราสามารถใช้เงินเดี๋ยวเพื่อซื้อตัวละคร หรืออะไรก็ได้นะครับผมคือซื้อคนมาเพิ่มเพราะว่า รอบหน้าเนี่ย ข้างหน้า ผมจะมี EP 2นั่นแหละคือจะมีเพิ่มขึ้นนะครับผม ขอบคุณในการรับชมด้วยนะครับ ยิงมันมากครับเกมนี้ สนุกเลย เก็บเหรียญ เหรียญเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนเกมซอฟต์แวร์ครับเพิ่มไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละ1 บาทคือค่อนข้างที่จะเก็บตังค์ยาก เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมีข้อเสียอยู่ที่ว่าการเก็บตังค์เนี่ยคือเราจะเก็บยากขึ้นครับ เซอร์ไพรส์มากครับที่ผมเปิดประตูแล้วเจอซอมบี้ตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับเกมนี้เราแค่นี้ครับ ก็ยิงแล้วใส่เลยครับใส่อย่างเดียวแล้วยิง คือช่วงแรกมันก็คงไม่ยากครับแต่ EP 2เราต้องมาดูกันครับผม เดินไปแล้ว ฮะ เนี่ยครับ เตรียมเก้ของ ไปแล้วครับ เข้าประตู แล้วโหลด นี่ครับคืออันนี้คือจุดพีคของสุดพีคเลยครับ ยิงตะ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  ว่า EP หน้าผมอาจจะพูดเรื่องฟุตบอลบ้างเรื่องเกมบ้างคือ ผมทำทั่วไปนั่นแหละครับคือมีอะไรให้ทำก็ทำหมด นะครับผม คือตอนนี้ก็ว่างๆค่อยทำนะครับคือไม่ค่อยแบบจะมีเวลาว่างคือ เหมือนที่ผมเรียนอยู่ด้วยแล้ว จังหวะนี้ครับ คือ มันก็มียาให้เก็บครับแต่ว่าจังหวะนี้ซอมบี้เยอะอยู่ครับก็เลยเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จก่อนครับ แล้วก็ไปเติมยาโอ้โห ยิงมัน <laughs> ดูครับ ผมเลยต้องถอยแต่ว่าเพื่อนยิงไปก่อนครับ ใช่แล้วตัวนี้ เปิดประตูแล้วเนี่ยครับ คือในประตูเนี่ยเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นี่ครับ ยิง แล้วนี่ครับยังมีอีกชั้นหนึ่งครับที่ผมไปชั้น2ครับ เราเปิดมา นี่ครับที่เส้นโยนี่ก็คือไม่ใช่ว่าซอมบี้มันปล่อยพิษนะครับคือมันแบบเป็นเป้าหมายให้เรารู้ว่าศัตรูเนี่ยกำลังจะมานะให้รีบสกัดอะไรอย่างนี้ครับ ยิงไป นี่ นี่ครับ ยิงโคตรแรงเลยเนี่ยครับ โคตร สนุก คือ EP 2บอกเลยว่าเร้าใจแน่นอนครับผม แต่ว่าเหนื่อยคนตัดนะครับทำเองตัดเอง ตอนแรกที่เปิดมาคือ นึกว่าแบบซอมบี้แต่ว่ามันมีผู้รอดชีวิตด้วยครับคือเราต้องเลือกช่วยผู้รอดชีวิต ผมก็เลยว่าอันเนี้ยครับว่านี่คือผู้รอดชีวิตหรือซอมบี้ และนี่คือซอมเอ้ยไม่ใช่ครับขออภัยคือ ผู้รอดชีวิตครับผม ตอนแรกจะไปทำภารกิจครับแต่ว่าเนี่ยผมเช็คทุกรายละเอียดคือเผื่ออาจจะมีผู้ รอดชีวิตหลงเหลืออยู่ในคืนนี้นะครับ เพราะมันมีเวลาบอกว่าจะมืดแล้วนะครับผมเลยต้องรีบทำภารกิจ ยิง ไปแล้ว แล้ว ยิงไปปัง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  แตกหนึ่งครับ คือว่าถ้าใครแบบ รู้สึกเบื่อเกมอะไรอย่างพวก Free Fire อย่างเงี้ยคืออยากเปลี่ยนแบบ แนวแบบเป็นสัตว์ยิงกันน่ะแบบไม่ใช่แบบแนวสัตว์นะแต่แบบมีความสนุกหน่อยก็คือเกมนี้ผมแนะนำนะ นี่ครับEP หน้าบอกเลยว่า สุดๆมาแล้วปังปังปัง ยิงคือมันมากครับ แล้วนี่ครับเพชรทอง เพชรเนี่ยสามารถแลกเป็นเงินได้อะ นี่ครับ เดินไปแล้ว แล้วยิงแต่ เรายิง ที่ ต้องขออภัยครับที่มีลายมีใช้ อะไรได้ขึ้นมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับผมก็วิ่ง แล้วโอ้โหปุ้ม ระเบิดครับ คือเกมนี้ก็เกมอะไรหลายอย่างครับ แล้วนี่ครับคือเลือดเต็มแล้วก็พยายามเพิ่มเลือดให้เพื่อนครับผม พี่คองมานี่ ไปเก็บเลือด เนี่ยครับ คือผมก็ยังงงว่าทำไมพวกเราชีวิตโดนตีแล้วไม่เจ็บ แล้วมันจะกัดแต่ผมหน้าเนี่ย <laughs> ตกใจครับแต่ว่า ซอมบี้นี่ก็ได้ผู้รอดชีวิตมาครับ คุ้มกันครับคุ้มกัน นี่ครับแล้วก็เจอซอมบี้ ยิง ลูกแรกไปโดนครับ นี่ครับ damage ค่อนข้างแรงมาก นี่พี่คองครับ นี่ เดี๋ยวผมก็พยายามเร่งเวลานะครับ เพราะว่า ดูด้านบนแล้วเดี๋ยวความว่าจะมืดครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับก็ส่ง นะครับคุ้มกันก่อนครับ นี่ครับผมกด skill แล้วยิงรัวเลยครับคือ ตอนนี้ กำลังจะกระสุนครับแล้วยิงให้ชอบไปเลยครับ ขึ้นฮอเรียบร้อย ตอนแรกก็มันยังไม่ขึ้นครับ อีกสักครู่จะกลับฐานครับเพิ่งมาพูดก็เลยขึ้นไปครับรอพี่คอง เรียบร้อยครับ แล้วนี่ครับนี่คือรางวัลหลังจากจบเกมครับ เอาละครับต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ และเราเจอกันใหม่กับ EP หน้าครับรับรองสนุกกันนี้บ๊ายบาย